ไงต่อ
สวัสดีครับทุกคนกับผมโยชิ และก็หนูทดลองกับรายการ Actor Attack ว้าว วันนี้เราจะมา
โอ้ยไอสัตว์ใครก็ได้ช่วยกูตั้งที
วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบ ว่ากาเมล่ามันบินได้จริงนะครับ เราจะมาดูว่ากาเมล่ามันบินมันเป็นยังไง เริ่มเลยครับ
ไม่อย่าให้กูบินไม่ อ้าวเสียวตูดขี้กูแตกแล้ว
นี่จะไปไหนวะ
อ้าว
โอ้ยเยอะ
อ้าวไอ้เหี้ยยังไม่จบ
เฮ้ยหนูทดลอง
ขี้แตกแล้วไอ้
หนูทดลองเป็นไงบ้างหนูทดลอง ไอ้เหี้ยคือรถรถกูอยู่ไหนวะไปไปเลยด่วนเลย อยู่ไหนวะ
ขี้แตก
หนูทดลองเป็นไงบ้าง เฮ้ยหนูทดลองโห
อ้าว
มึงมาอะไรของมึงเนี่ย
รู้ว่าดิคิดว่าจะชนกู
บ้า โอ้อยู่ไม่ได้ มึงยังเพิ่งมาทักครับ ใครมาทักตอนนี้โอ้ แป๊บ เอส เกมกอด สวัสดีชาวก็ซิล่ากัมเมล่าคิงกิโดล่าอุลตร้า เอ่ออะไรวะสวัสดีครับทุกคนนะฮะกับผมนายโยชินะครับอยู่กับเกม The Witch's Home ภาคที่สี่ สี่แล้วสี่จะจบยังจบเถอะกูขอร้องไม่เอาแล้วเกมบ้าอะไรเนี่ยครับโอ้ย นะก็คือเราอยู่กับปริศนานี้นะครับก็คือปริศนาบ้านบ้านอะไรวะ เอาเอากู ไม่ได้เล่นเกมนี้นานลืมระบบการเล่นหมดแล้วเอา spacebar มันวิ่งเร็ววะ เอาอุ้ยเหี้ย ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีมีใครอยู่ไหมฮัลโหล ฮัลโหลหมอเตอร์ ฮัลโหล อะไรเนี่ยเขาให้ทำอะไรครับ ลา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  ลาลา อะไร no stick ต้องไปหา stick เลยเนี่ย ลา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  นะปริศนานี้เราก็หาไม่ค่อยเจอมันอยู่ตรงไหนครับมันอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยครับมันอยู่ไหนเจ้าเท็กสติ๊กเจ้าอยู่ไหน อุ้ย เจ้าอยู่ไหน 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 เจ้า อ่า อะไรวะ กูลืมละ ต้องอยู่กับแมวแน่นอน ไอ้แมวบ้า เอ้ย เอาแมว แมวดำหาย พี่น้องครับ แมวดำหายครับ ผมไม่รู้มันหายไปไหนนะครับนะ เออ ลืมบอกไปครับ วันพุธเนี่ย ตอนที่ผมไปดูหนังที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับนะฮะ ไปดูเรื่องตีสามนะครับนะฮะ ไอตอนซื้อตั๋วเนี่ยครับมันเกิดเหตุร้ายกับผมนะครับนะฮะ มีผู้หญิงอีอีสองตัวข้างหลังผมนะครับนะฮะ ผมกำลัง ยืนอยู่ดีๆนะครับนะฮะ น่าจะ คือมีไปสองคนก็คือเพื่อนผมกับพี่พี่พี่ของเพื่อนนะครับนะ ไปกำลังผมกำลังจะเงยหน้าถามว่าเอ้ยตกลงจะดูหนังเรื่องอะไรสภาพครับมีคนจับตูดผมครับ ไม่ได้ครับมันไม่จับตูดผมแต่ผมยังไม่จับตูดมันเลยครับโอ้โหแม่งนิสัยไม่ดีครับนะผู้หญิงสมัยนี้ออกแบบจับตูดผมนะฮะ แอบจับตูดผู้ชายครับนะแถมด่ากูเป็นทอมอีกโอ้ยเหี้ยเอ้ยโอ้โหถ้ากูเป็นทอมไอ้กูซ้ำผู้หญิงโชว์ให้ดู <laughs> กลางห้างไม่กลัวหรอก แต่กูกลัวกูกลัวติดคุกกูมีแฟนแล้วนะครับนะผมรักแฟนนะครับ ไม่ได้ครับคนมีแฟนครับต้องอย่าทำอย่างนี้ครับนะเดี๋ยวมันจะอยู่ไม่ได้ แล้วทำไมนี่มันทำอะไรไม่ได้ อะไรของมันวะเนี่ย มันเปิดไม่ได้ อะไรเนี่ยให้กูทำอะไรเนี่ยมึงให้กูทำอะไรครับมึงบอกกูมาดิมึงบอกมาดิ มึงอะอยู่เฉยๆนิ่งเป็นปลาทูเลย ไอ้เหี้ย ว่านะล็อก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 ถ้าเป็นล็อกถ้าเป็นล็อกมึงล็อกมากเลยครับ อ่ะอ่านครับอ่านอ่ะอ่าน อะไรวะ <laughs> อะไรวะ <laughs> สีโกดเลดน้ำตาล <laughs> เดี๋ยวนะครับนะฮะ เดี๋ยวนะครับกระดาษอยู่ไหนครับอ๋อปากกามีแล้วแต่กระดาษไม่มี ยืมกระดาษให้ศึกษามากระดาษมาจดดีกว่าครับโอ้ มันอยู่ไม่ได้ อะไรเขาให้พูดเขาให้อะไรครับเนี่ยผมงงเลยเนี่ย โหนี่ผมต้องจดโอ้ยโอ้โหมีบันทึกหน้าหลังดีมากครับอ่ะ gold ครับ อ่ะ โกโกแพทินัม โก red นะฮะ red คนนี้ต้องนั่งจดเลยเนี่ยเป็นเกมแรกครับที่ต้องนั่งจดนะฮะในเกม อาร์ พี จี แนวนี้ครับเป็นเกมแรกที่ผมต้องมานั่งจดนะฮะ <laughs> เป็นเกมแรกเลยครับ โอ้นี่นั่งจดอาบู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 บูลากอน บูลากอนเอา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 เดี๋ยวมันจะอัลติเมทดากอนกูหรอกเอาเอาเอา red red eye น้ำตาล ขีดเลยแล้วกันไม่ต้องเขียนนะแอนเนี่ย อ๋อ แล้วก็ B O L N N D E red head อ้าวกูเขียน head dead <laughs> ไอสัตว์สมองกูอ่าได้แล้วเนาะเราจะมาไปกันมึงอย่ามีอีกนะ เยี่ยมอ่ะ โอเคกูไม่อ่านกูไม่อ่าน ดีมาก ดีมากบริ อุ้ยผิดห้อง <laughs> ขอโทษครับผิดห้องเข้าผิดห้องฮะอ่าเข้าห้องนี้นะ น้ำขี้มูกกูไหลเลยเนี่ย อะไรเนี่ย ผมทอง ผมแดง ผมน้ำตาล ผมขาว อ้าวอะไรของกูวะเนี่ย อ้าวไม่ได้เหรอ แดง น้ำตาล น้ำตาล แดง เอ้า อะไรของมึงครับเนี่ย อะไรของมึงครับ เดี๋ยวครับ ขอขอไปอ่านมาอีกสักสองรอบครับไอ้เช่นนี้ก็อยู่เฉยๆขยับบ้างดิ อ่าก็ไปอ่านไปอ่านครับดิกชันนารีมีให้คุณอ่านครับอ่าอ่านอ่านอ่าน เอาเฮียเอาเอามือกูติดผงมาม่าเอาเอาเอางง อาย อาย อ๋อตา มองตาไอ้เหี้ยแล้วกูจะรู้ว่าใครเป็นตาสีอะไรมั่งเนี่ยอ๋อ กู get แล้วครับ กู get แล้วกูวิ่งแล้วไปแล้วกูต้องมองที่ตาด้วยครับกูจะรู้ว่ามันตาเป็นสีอะไรมั่งเนี่ยโหตาแม่งก็สีเดียวกันหมดเลย โอ้โหใครแม่งเปิดเพลงตอนนี้ครับมึงได้มึงได้บรรยากาศมากเลยครับ อ่า non stick ที stick เอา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  เอาเอาเอากูทำอะไรของกูเนี่ยโอ้ อืม นี่มา นี่มา อาย มองอายอายอายอะไรอายฉันอายเหลือเกิน <laughs> คนละอายเลยครับ ฮะ blue eye C อะไร blue eye blue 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 eye blue ultimate dragon มีเหรอแถวนี้มีอ่ะ blue eye เนี่ย blue eye แถวนี้มีเหรอครับ มันมีแถวนี้อ่ะ blue eye เนี่ย blue eye blue eye blue eye เนี่ย เฮ้ยอะไรครับเฮ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์ใจเย็น อะไรวะ อะไรวะ อะไร มึง เปิดปุ๊บ มาเฮ้ยไอ้สัตว์ โอ้โหโดนสับเป็นรูปเลยโห โห โห โหอายตรงนี้เองอาย อายอายจริงๆ เปิดประตูไม่ได้ไอ้เหี้ย อายมันอายเหลือเกิน อายอะไรเนี่ย มาแล้ว อะไรวะ อะไรของมึงเนี่ย มันอยู่ไม่ได้ นั่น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 เฮ้ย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  โอ้ไอผีไอไอผีจังไรโอ้ไอไอไอผีสลาเวนโอ้ไอผีเวนโอ้ไอผีก็อดซิลล่ากาเมล่าบินโอ้ไอบินได้โอ้เย็ดเผ็ดโอ้ไอเผ็ดโอ้ไอเหี้ยโอ้ได้ยังไงของมึงดี มึงอย่าเพิ่งมาตอนนี้ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้เหี้ยอะไรอะไรของมึงเนี่ยอะไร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 ครับ พ่อมึงตายในเมื่อสาลีเหรอ แม่งเอ้ยไม่ได้เอาใหม่อีกรอบ ให้กูทำอะไรครับ R I I R R I ตาเป็น I I เป็นตาเอาแล้ว R เป็นอะไรกับไปกับ I แล้ว I เป็นอะไรกับตาเอาตกลงตกลงใครท้องกันแน่เอาเอาเอ้ยใจเย็น <laughs> โดนเลย อยู่ไม่ได้เกมนี้มันอยู่ไม่ได้ เอาใหม่ครับ อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้ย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 เดี๋ยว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 ไอ้สัตว์เดี๋ยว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 ไอ้สัตว์เดี๋ยวบอยเดี๋ยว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 ไอ้สัตว์เปิดประตูเปิดประตูเปิดไม่ได้ ไอ้เหี้ย หนีตายภาคนี้หนีตายโอ้หนีอนาถมาก เปิดเลยครับอ่ะเรามาลุ้นกันครับ มาแล้ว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  เออ เย้กูทำลายได้แล้วหนึ่งอัน เย เยเด้เยเด้กูทำได้กู อีกแล้ว มาอีกแล้วใช่ไหม เฮ้ยกี้กูได้อะไรมาวะ อะไรอะ Song Music อ้าวหยุด อุ้ยเฮียอะไรตกใจหมด ไอ้ save ก่อนดิเฮ้ย โอ้โหที่แท้มันต้องให้ทำลายกรอบรูปนี่เองโอ้ save เลย อยู่ไม่ได้นะเกมนี้อยู่ไม่ได้จริงๆ เฮ้ยไม่เล่นเอานี้เล่นแทน กูไม่เล่นไอ้เย็ดเผ็ดอืม อ้าวตาย โอ้โหมึงแดกกูขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยว นี่กูต้องเล่นใหม่ใช่ไหม กูทำลายได้ใช่ไหม เยี่ยมกูด กูด กูดกูด ไอติเมทกูดกูด เยี่ยมมาก อะไรต้องหา stick stick อะไรครับ stick เหรอ Lilo and Stick อะครับ อะไรของมันวะเนี่ย งง งงครับงง ไม่ได้งงธรรมดา งงงง งงเบย อ๋อ ต้องดูที่ผนังครับ เราต้องดูตามผนังครับ อ่ะอายเอากูก็อายอ่ะอายอ่ะอ่ะอายอ่ะกูไม่รู้ใครเป็นอายเนี่ยอ่ะอายอ่ะอาย take take เข้าไป take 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 ซอก take นู่น take นี่อ่ะ take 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 เอ้ยอะไร ใช้มันใช้กันได้ปะเนี่ย No I don't know it's it's raping time ไอ้เหี้ยอี อ้าวไอ้เหี้ยชิบหายนะกู อ๋อไปใส่กล่องนี้ alright alright อ้าวมันไม่ใช่ครับ ให้กูทำอะไรครับ ไอ้ไอ้รถเข็นนี่ทำอะไรไอ้ กระจกแตกแล้วโอ้ ในห้องเก่า อ่าตกใจหมดเบย โอ้ส้นตีนครับ ไม่เอา อืมจะให้กูเอาอย่างเดียวเลยโหไม่เอาผมจะเอาแฟนผมมาถุยไม่เกี่ยวแล้วพาเลทพาเลทกลับไป ดี มันอยู่ตรงไหนอะทางไปเนี่ยหาไม่เจอเลยเกมนี้เนี่ย โอ้แย่ ให้นี่เปล่า เอ้ยทหารนายต้องมีดนตรีในหัวใจใช่ไหม นายต้องมีดนตรีในหัวใจ อ๋อได้แล้วได้แล้ว อ้าวไม่ได้โอ้ยเย็ดเย็ดโดโคลามิดโคลิโคลามัดโคลาเป็นเป็นอะไรกับมิดแล้วมิดเป็นอะไรกับไอ้มัด และมัดเป็นอะไรกับไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดเป็นอะไรกับไอ้ติ๊ดไอ้ติ๊ดเป็นอะไรกับกูอ้าวแล้วกูเป็นอะไรกับมันอ้าวยังไง เฮ้ยมันเล่นเองในสุดฉันทำได้แล้วอุอุอุอะไรอุ้ยได้ key เฉยเบย เย้ key แต่ไฟยังไม่ครบอะ ไฟยังไม่ครบอะ อ๋อที่จะให้มันจะครบได้มันต้องมาจากไอ้นี่แล้วไอ้นี่มาจากไอ้นู่นไอ้นู่นมาจากไอ้นี่ไอ้นั่นก็เป็นญาติกับไอ้นู่นอ้าวยังไงครับเอาล็อกอีก อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวกูกี้กูได้อะไรวะลืมดู item ครับ คิงคี คิง คิงเป็นอะไรกับคีครับคุณคิงครับคุณคิง คิงอะไรไปดู นะเราไปดูกัน อะไรไปกี้ อะไรเมื่อกี้มึงจะอะไรกับกูอะไร มึงคิดจะมีเรื่องกับกูเหรอ แน่ใจนะมึงจะมีเรื่องกับกูเนี่ย มึงคิดดีๆนะครับ กูไปเลยสัตว์ เดี๋ยวแม่งมาคิงกับกูอีกกูไม่อยากจะคิงกับมึง มึงรู้ไหมกูชอบกินปริยาปอกปอกปอกเป็นยาไก่ปอกแล้วปอกก็ชวนกูกินแล้วกูก็กินปอกปอก อ่างงจริงงงไอ้เหี้ยกูก็งงเหมือนกันเนี่ยกูพูดอะไรของกูเนี่ยโอ้ คีคิงทำอะไรวะคีคิง คีคิงคิง คิง คิงอ่ะหาคิงกัน คีคิง คีเป็นอะไรกับคิงหรือคิงคีวะ เอางง งงกลับไปแล้วกูอ้อโอ้โอ้ โอ้โอล่าฉันรู้แล้วบาร่าโอ้บาร่าไม่ใช่ซาร่าแต่ชื่อบาร่าแทนอ่ะ ฉันรู้ว่าเอาไปทำอะไรได้อ่ะนายคงจะช่วยฉันได้นะ ไม่ได้เลย ไม่ได้ อะไรอ่ะ คิงคิงดอมอ่ะคิงดอมทำไมกับทำอะไรกับบาร่าบาร่าทำไมอ่ะ ไม่ใส่กับกุญแจนี่เปล่าวะคิงคี คิงคีไว้ทำอะไรวะคิงคี อ๋อผมรู้แล้วคิงคีไว้ทำอะไร อ๋อไม่ใช่เหรอ C U P P U C คืออะไรวะ เอาเมื่อกี้ยังทะลุได้อยู่เลยเมื่อกี้ อะไรอะงง คิงคีไม่ได้อ่าน คิงคี คิง คิงคีทหารป่ะ คิงคี คิงคีคิงคี คิงคีอ่ะคิงคีอ่ะคิง คิงคิงคีอ่ะไอ้คองคิงเอ้ยไอ้คิงคีวะเอางงงเอา เชี่ยอะไรวะ ใช่ก็ไม่ได้ อ่ะกูหาในระแวกนี้อ่ะกูกดมั่วอ่ะ อ่ะหาครับหาสิบหกนาทีแล้วในในด่านนี้ยังไม่ผ่านเลยครับ โอ้ไม่ตายเถอะใครใครถ้าใครรู้ครับช่วยบอกผมดีครับเหลือไฟสุดท้ายแล้วครับนะ จะเป็นบุญกับผมมากเลยตอนนี้ครับผมไม่ไหวเลยครับ มันจะเล่นไม่ผ่านก็ตรงนี้เลยครับ คิงคี เอาแล้วไอ้นั่นมาหายไปไหน คิงคีคิงคี คิงคีใช้กับใครไปดู นี่เปล่า มันก็ไม่ได้คิงคี โอ้ ปวดหัว ปวดไข้ คล้ายจะเป็นลม ใช้ยาหม่องแอนตาชิล อย่างนี้เป็นต้น อือหือ ให้เราไปไหนวะเนี่ย ใส่นี่เปล่า ไม่ใช่ คิงคี and smoke take ดี เอ็น อะไร ดี เอ็น อะไร ดี เอ็น ใครจะ N ใครจะ N อะไร กูไม่ให้ N อย่าเพิ่ง N อย่าเพิ่ง N ตอนนี้ เอ้ยเดี๋ยว ยังไงครับ ยังไง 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 ไอ้ทหารบื้อนี่มึง ว้าย See you don't pay อ้าว Key go up อ้านี่ไง ไม่ได้เหรอ อ้าว อ้าว ยังไงครับ เมื่อกี้ โอ้โห กะจะได้อะ นี่กูต้องทำไงต่อนะ อ้าว กูก็คุยกับเก้าอี้ กับเก้าอี้ก็ไม่คุยกับกูเลยเนี่ยอะ โอ้ แย่แย่แย่ เก้าอี้ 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 มิสเตอร์แชร์ ฮัลโหล อะไร don't that don't that มัน that ไอ้ that เสร็จ เก็บเศษกระดาษได้ไหมเนี่ย ไอ้เศษกระจก ได้แต่กระดาษอยู่ อันไหนเนี่ย อยู่ไหน อยู่ไหน อ้าว เดินทะลุเฉยเลย โห มันเป็นบั๊กที่ดีมาก บั๊กดีเหลือเกิน โอ้ ขอบคุณสปอนเซอร์ ขอบคุณมาก ให้กูไปไหนเนี่ย โอ้โห เอาไปอีกสองทางนี่คงไม่เหลือนะครับ เอากลับดิเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว คิงคี คิงคี ตาโตเบย โกเหล่า คิงคี ต้องมาจากห้องนี้แน่นอนนะ สำรวจให้ทั่วครับ สำรวจให้ทั่ว ถ้างั้นมันจะอยู่ไม่ได้ ใส่เนี่ย ฟักทอง ไม่ใช่ เอาให้ใส่กับอะไรเนี่ย เฮ้ย เริ่มไม่ไหวเลยนะ ฮี อยู่ไม่ได้ อะไรเนี่ย ให้นี่ก็หาติ๊ก เฮ้ย อ้าว อ้าว ไอ้เชี่ยกูโง่เองขอบคุณ <laughs> กูโง่เองโอ้อ้าวได้มาเลยเอาได้อะไรมา เอาอะไรได้อะไร อ๋ออและออนกูไป ผมไม่มีอะไรมามาข้างหลังกูนะ อะไรครับ มีหัวโผล่มาด้วย ย้าย save ก่อน เพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินนะฮะ โอเค save แบลทำอะไรกันทำอะไรต่อครับก็วิ่งดิครับ เออมึงล้มทำไมครับกูตกใจไอ้สัตว์ ประตูเปิดแล้ว Oh my god Are you see that? No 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 take อย่า มึงอย่า take นะมึง take มึงจบ อ้าวมีห้องอีกอ้าวกูทำอะไรของกูเนี่ยอ้าวโอ้ อ่ะลอง take ดิลอง take take about อ้าวแค่เนี้ยแล้วกูจะกลัวทำไม อ้าวเปิดเอ้ย อะไรวะ ไม่ทันครับขอม ไม่อีกรอบ มันอยู่ไม่ได้ โหเมื่อกี้ตกใจหมดเบย โหตกใจหมดเบยนี่ทำลายซะ อะไร love me มีมี love ใคร is lock อุ้ย อะไรครับ ใครมา มุดเลย อยู่ไม่ได้ อ้าว นี่นี่มาแทน ไอสัตว์มึงอย่าโผล่มานะ แค่เนี้ย ดังบึ้มเลยครับ บึ้มได้ใจมาก อะไรอะไรขยับได้ อะไรมันขยับได้ เห็นนะเมื่อกี้เห็นนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อ่ะ ไปไหนต่อครับ ตอนนี้ยี่สิบสองนาทีที่อัดไปแล้วนะ อัดยาวอัดยาว อ๋ออ๋อทำไมตัวกูเดินช้าวะ มึงอย่าโผล่มาสักตัวนะไอสัตว์ อย่านะเว้ย มึงรู้ว่ากูกลัว มึง ไอ้ฮิไอ้ มึงหลุดออกมาเลยดีไหม เพนโดราเอา is lock เอากูทำมึงกูเนี่ยเอา อ้าวแล้วกูต้องทำอะไรลงไปกูต้องทำอะไรนี่กูต้องทำอะไร Pandora is window มันให้กูทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ย มึงมุดเลยเหรอ มึงแน่ใจนะครับ โอ้โห อุ้ย พ่อมึงตาย อุ้ย พ่อมึงตาย นี่มึงกินเลี้ยงสังสรรค์กันอยู่ใช่ไหม อ้าว อ๋อ ดันได้ อ๋อ ดันได้ โอ้ ตกใจหมดเลย โอ้ อะไรเนี่ย ชี้ลูกศรไปทางนี้ Open the door ฮัลโหล โอ้ มีประตูลับ อืม หยุดซะ อือหือ ห้องอะไรเนี่ย อู้ อุ้ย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 หยิบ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  ห้องอะไรเนี่ย โอ้ กลับเถอะครับท่าน อย่าอยู่เลยห้องเนี้ย มีแค่เนี้ย อือหือ โครงกระดูก โครงกระดูก โครงกระเดิก มีมากันไม่ครบ อ๋อ มีถุงมือ หาถุงมือใส่ดีครับพี่ อ๋อ เป็นการเชื่อมต่อ การ เอ้ย อะไร อะไรดิ้นดิ้น เมื่อกี้ใครดิ้น เมื่อกี้มึงดิ้นเนี่ยครับ อุ้ยเหี้ย ตกใจหมดพ่อมึง อ้าเหี้ย อยู่ดอนอะไรเนี่ย โอ้ย ให้ไปหาของอีกแล้ว โอ้ หยอง เอาเทค เอาได้อะไรมา งงเบย เฮ้ย โอ้อยู่ดีมึงก็มา เอากระดูกใส่ลงไป มันจะได้ส่วนผสมที่อร่อย อย่างที่เอ่อ จอจิ จอ จอจี้เฮฟวี่เดย์เขาได้บอกเอาเอาไอ้ นั่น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  เมื่อกี้ใครแอบมองกู ใคร หมาตัวไหน มึงบอกมาเดี๋ยวนี้นะ มึงบอกมาเดี๋ยวนี้นะ เมื่อกี้หมาตัวไหนแอบมองกู ใคร ยิงแม่งไง อย่านะเว้ย กูโหดนะเว้ย โหดกับกระดูกเนี่ยรู้เปล่า กูโหดได้แม้แต่คนในกระดูกนะเว้ย อ้าว บรรลัยแล้วกู Nothing พริกลิง อะไรพริกลิงคืออะไร มันเป็นมันญาติอะไรกับลิง อ้าว เชียแล้วไงกู เชียแล้วกู อ้าว เชียแล้วกู อ่านครับ อ่าน เอามาหั่นนะครับ อ๋อ เอามาหั่นครับ nice nice เดี๋ยวมันต้องให้ใครอ่าน เปิดประตู ฉันรู้นะว่าแกต้องการอะไรจากฉัน ฉันรู้ ฉันคือยักษ์วงลิบจิตสัมผัสมันแล้ว ฉันสัมผัสได้เลย ว่าแกต้องอยู่แถวนี้ โผล่ออกมาซะ มาแล้วไหนมันแอบมองกูเมื่อกี้ นี่ไง อ้าว อะไรของกูวะเนี่ย แค่เนี้ย เออ เออ อะไร มีเรื่องเหรอครับ อยากมีเรื่องกับกูเหรอ อย่านะ อย่านะ กูกรีดนั่นบ้านเลยนะ อ้าว ให้ทำอะไรต่อครับ อ้าว บรรลัยแล้วกู อ้าว ยังไงเนี่ย โอ้ย มีสับเอง สับเอง อ้าว ไล่ ไล่ฆ่ากูแน่ นั่น นั่น โอ้ ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไม่ไหวครับนะฮะ เอาไว้ตอนหน้านะครับนะ รายการ Yoshi Tv ก็ขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันปักที่ห้าครับ ของ Witch's Home